การรอคอยใครสักคน ถึงแม้จะรู้ว่าไม่สมหวัง สำหรับคนที่จริงจัง ถึงรู้ว่าหมดหวัง แต่ก็จะรอ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น ตะวันลับฟ้า นกน้อยบินกลับรัง ส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้ว จุกกูจุกกูจุกกู พาใจเปลี่ยวเหงา สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ รับซื้อแม่ไม้ด่วนครับ ราคาดีโลละ 350 บาทครับ ทองต้องลาย ไม่ลายไม่เอาครับ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ สวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ 200 บาทจัดไปครับ สวยๆโดนๆใจเลยครับ เช่า2องค์300 บาทครับ จัดไปครับ รายการที่2ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณ ออกเนื้อนาคครับ เนื้อออกสีนาคครับ เนื้อสวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ 200 บาทครับ เช่า2องค์300 บาทครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เปียกทองคำครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ น่าจะออกวัดท่ามะไฟครับ เปียกทองคำครับ รายการที่3ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ200 บาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่4ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มีมวลสารด้วยครับ สีฟ้าสีเขียวสีเหลืองครับ น่าจะเป็นฝั่งพระธาตุครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ200 บาทก็เสียวสันหลังได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่5ครับ น่าจะเป็นเศรษฐีนวโกฏครับ เศรษฐีนวโกฏเปียกทองคำครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยๆโดนใจอย่างนี้ก็200 บาทครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ รายการที่6ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆคมๆเลยครับเนื้อหนึกๆนุ่มๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่7ครับ เป็นชินราชใบเสมาครับ หลังลายผ้าครับน่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่8ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อหนึกๆนุ่มๆเลยครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยจังหวัดอ่างทองครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่9ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ สวยๆน่ารักน่าบูชาครับ200 บาทจัดไปครับ ได้ฐานตัวทอครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่11ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่12ครับ เป็นหล่อโบราณครับสี่เหลี่ยมประภามณฑลครับ ด้านหลังจานยันครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่13ครับเป็นหล่อโบราณพระนเรศวรครับ พระนเรศวรออกศึกครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่14ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำๆเลยครับ รายการที่15ครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าครับแตกลายงาเลยครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ มี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับองค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ น่ารักน่าบูชาครับ200 บาทครับ บางๆเบาๆครับ ไม่แรงอย่างที่คิดครับ รายการที่16ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ โรยแร่กายสิทธิ์ครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่17ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเก่าสภาพใช้ครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ ผ่านศึกสงครามมาอย่างยาวนานครับ ฟันแทงไม่เข้าครับเมตตามหาอุดครับ ค้าขายร่ำรวยครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ เนื้อหนึกๆแน่นๆเลยครับ มีคราบลาลักษณ์เลยครับสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นชุดนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับเนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ มี2องค์ครับนำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ เก่าๆอย่างนี้ครับไม่รักได้ไงครับ200 บาทผ่านตลอดสายครับ สวยจนต้องเหลียวหลังครับ โดนใจเลยครับ รายการที่20ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่21ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายครับ พิมพ์พนมมือครับ ด้านหลังเป็นคาถาครับ สวยๆโดนใจแล้วครับ200 บาทครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หล่อหล่อล่ำๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 23 ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ ตอกโค้ดหมายเลข number ครับ442ครับ พระกิ่งเก่าครับสวยๆเก่าๆเลยครับ200 บาทยามเย็นๆครับ ราคาหวานเจี๊ยบครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระกิ่งนเรศวรครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ อุดกิ่งอักขระเลขยันต์ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ กิ่งนเรศวรครับ รายการที่ 25 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทบครับ หลังยัน5ครับที่ระลึกวัดช้างเผือกเพชรบูรณ์ครับ ปีพ.ศ. 2516 ครับ เนื้ออัลปาก้าครับ น่าจะเป็นกระไหลครับ สวยๆคมๆเลยครับ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบครับ เมตตามหาอุดครับสวยๆเลยครับ รายการที่ 26 ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึก 2478 ครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงครับมี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ สวยทุกองค์ครับสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080 953 6529 ครับ สวยน่ารักน่ามองทุกองค์เลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าๆเลยครับ เก่าๆครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ น่าจะเป็นกักไม้ขีดครับพิมพ์สองหน้าครับ พิมพ์สองหน้า กักไม้ขีดเนื้อว่านครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่29ครับเป็นพระกิ่งครับ ต่อโค้ดต่อเต่าครับ อุดกิ่งตัวนะครับ หลวงปู่โต๊ะครับรุ่นมหาลาภครับ กิ่งหลวงปู่โต๊ะครับ มี2องค์ครับ พระกิ่งครับ ใต้ฐานตอกโค้ดเลยครับมีหมายเลข number อุดกิ่งครับ170ครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่30ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับเก่าๆเลยครับ รายการที่31ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ มี2องค์ครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ เหรียญจอบเล็กหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่32ครับเป็นพระกิ่งครับ ตอกโค้ดเลยครับด้านหลัง ใต้ฐานตอกหมายเลข number ครับ ก้นทองแดงครับ ก้นหุ้มทองแดงครับสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่33ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อทวดครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ รายการที่34ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดห้วยเขนครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่35ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ฐานสูงครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่36ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ ได้ฐานอุดกิ่งตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับ128ครับ พระกิ่งครับเนื้อออกทองแดงเถื่อนครับ รายการที่37ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ก้างปลาครับ เนื้อหนึกๆนุ่มๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ200 บาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ รายการที่38ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มครับ หลังยันครับหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคครับเนื้อเปียกทองคำครับ มี2เหรียญครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับ หลังยันครับหลวงปู่ทิมอิสริโกครับวัดละหารไร่ละยองฮีครับ สวยๆคมๆเลยครับ เหรียญหลวงปู่ทิมครับ รายการที่40ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ อยู่ในกระเช้าครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่41ครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานครับด้านบนอุดผงเลยครับ หลวงพ่อปานทรงนกครับ หลวงพ่อปานทรงนกครับไม่ทราบว่าเป็นนกอะไรครับ นกกวักหรือเปล่าครับ นกกวักกวักเงินกวักทองครับ เนื้อสวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่42ครับเป็นเหรียญหลวง ปู่เอี่ยมครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ รายการที่43ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ สวยๆโดนใจเลยครับ รายการที่44ครับเป็นพระปิดตาลอยองค์ครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ มี2องค์ครับองค์ที่2ครับเป็นพระนางพญาครับพิมพ์เข่าตรงครับ น่ารักน่าบูชาครับสวยๆเก่าๆ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่45ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่46ครับเป็นพระคงลำพูนครับ น่าจะเป็นพระซุ้มกอครับเนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ ซุ้มกอเมืองลำพูนครับ ซุ้มกอกำแพงเพชรครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่47ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ มี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่2ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่48ครับเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะครับ จานยันทั้งองค์เลยครับจานหน้าจานหลังครับ รายการที่49ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ มาดูถาดที่2กันบ้างครับ พิเศษโดนใจยามเย็นๆครับสวยๆยาวๆจวดๆยาวกันไปเลยครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับพิเศษโดนใจยามเย็นๆครับ รายการที่1ครับ เป็นพระแม่นางกวักครับ งาแกะเก่าครับ เก่าไม่เก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ เก่าเก่าครับ รายการที่2ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อกันวัดพญาตครับ ด้านหลังเป็นยันครับที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ รายการที่3ครับเป็นปั๊มรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ต่อโค้ดวจครับด้านหลัง รายการที่4ครับเป็นเหรียญพ่อค้ายวาจาสิทธิ์ครับ มีบ่าเลยครับ ที่ระลึกในการสร้างพระเจดีย์ วัดจันดีครับพ.ศ. 2505ครับหลังเจดีย์ครับ เหรียญพ่อค้ายครับ เนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่5ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อออกเนื้อเงินเลยครับหล่อโบราณ พิมพ์นิยมครับ รายการที่6ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับเก่าๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ น่าจะเป็นเนื้อทองผสมครับ เนื้อสุกๆใสๆเป่งๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระรอดครับ พระรอดเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ พระรอดมหาวันครับจังหวัดลำพูนครับ รายการที่8ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกครับอายุ95ปีครับพ.ศ. 2517ครับเหรียญเจริญพรบนครับ วัดละหารไร่ระยองครับ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วครับตะกั่วรองพิมพ์ครับ รายการที่9ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ น่าจะทาชาติแดงครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ รายการต่อไปครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ แห้งๆมันๆเลยครับ ลงรักเก่าครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นปี 15ครับ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินปี 15ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการสุดท้ายครับ ท้ายสุดครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินครับ วัดดอนยายหอมครับ ปี 2500 ปี 2500 ครับ สวยๆเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆ ราคาเบาๆ ยามเย็นๆครับ ขอบคุณครับ